ผลการตรวจพิสูจน์ปืนประจำกายที่พบพร้อมกับศพของนายมรอโซจันทรวดีแกนนำกองกำลังติดอาวุธ RKK ที่เสียชีวิตขณะนำกำลังบุกโจมตีฐานปฏิบัติการกองร้อยปืนเล็กที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 32 เมื่อ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตรวจพบปืน AK47 หรืออาก้า 1 กระบอกครับซึ่งเป็นปืนกระบอกเดียวกับที่พบว่าเคยใช้ก่อเหตุมาแล้ว 35 คดีในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดปัตตานีครับตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ที่นายมรอโซจันทรวดีเป็นสมาชิกกองกำลังติดอาวุธ RKK เป็นเวลากว่า 8 ปี ก่อเหตุครั้งแรกเมื่อ 26 มิถุนายนปี 48 ยิงนายมหามะซาเฮะหะยีดือเระบาดเจ็บที่อำเภอสายบุรีปัตตานี ปี 49 ครับก่อเหตุ 6 ครั้งเช่นใช้ยิงคนงานห้างหุ้นส่วนจำกัดมังกรพัทลุงเสียชีวิต 2 คนบาดเจ็บ 3 คนในพื้นที่ตำบลปล่องหอยอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี ปี 2550 ก่อเหตุ 3 ครั้งเหตุใหญ่ที่สุดในปีนั้นคือนำปืนไปยิงทหารเสียชีวิต 3 รายในพื้นที่ตำบลตะบิ้งที่อำเภอสายบุรีปัตตานีเมื่อ 28 กันยายน ปี 2551 ใช้ก่อเหตุ 2 ครั้งครับยิงพันเอกธวัชชัยแจ้งประจักษ์รองเสนาธิการชุดเฉพาะกิจปัตตานี 2 บนถนนท่าเสด็จหน้าโรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยาตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีเมื่อ 25 มกราคม ปี 2552 ก่อเหตุ 5 ครั้งหนึ่งในนั้นเป็นคดียิงชาวบ้านเสียชีวิต 2 รายในพื้นที่บ้านเจาะกือแยหมู่ 3 ตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีเหตุเกิดเมื่อ 4 มีนาคมและก็ยิงทหารพรานเสียชีวิต 2 นายเหตุเกิดที่ตำบลบือเระอำเภอสายบุรีเมื่อ 19 พฤษภาคม จากนั้นปี 2553 นายมรอโซใช้ปืนประจำกายกระบอกนี้ครับก่อเหตุ 8 คดีเหตุที่ใหญ่ที่สุดในปีนั้นคือใช้ปืนยิงชาวบ้านเสียชีวิต 2 คนบาดเจ็บ 2 คนในพื้นที่ตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีเหตุเกิด 7 เมษายน ปี 54 ครับก่อเหตุ 7 คดีเหตุที่ใหญ่ที่สุดในปีนั้นใช้ปืนยิงแล้วเผาชาวบ้าน 3 ศพในพื้นที่ตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ปี 2555 ใช้อาวุธปืนก่อเหตุ 3 คดีซึ่งเหตุใหญ่ที่สุดใช้ปืนยิงชาวบ้านเสียชีวิต2 รายนะครับในพื้นที่ตำบลระหารอำเภอสายบุรีและล่าสุดใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี้ครับยิงถล่มฐานกองร้อยปืนเล็กที่ 2 ชุดเฉพาะกิจนราธิวาส 32 ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตพร้อมพวก 16 ราย
การสนธิกำลังของทหารนาวิกโยธินภาคใต้กองทัพเรือและชุดปฏิบัติการพิเศษกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์เพื่อติดตามกลุ่มคนร้ายยิงครูชลธีเจริญชนครูมุสลิมโรงเรียนบ้านตันหยงตำบลบาเร่ใต้อำเภอบาเจาะเมื่อวันที่ 23 มกราคมจนสามารถยึดปืนพกสั้นขนาด 9 มม.ได้ 1 กระบอกซึ่งต่อมาพบว่าเป็นปืนของครูชลธีที่คนร้ายได้ขโมยไปในวันเกิดเหตุกลายเป็นที่มาที่ทำให้เจ้าหน้าที่มั่นใจว่านายมะรอโซจันทรวดีนายอาเซมบือราเฮงและนายสุไฮดีตาเหเป็นทีมยิงครูชลธีเพราะผลตรวจสารพันธุกรรมหรือ DNA ที่ปืนกระบอกนั้นพบ DNA ของทั้ง 3 คน เจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จึงนำผล DNA ของกลุ่มคนร้ายมาตรวจค้นจากฐานข้อมูล DNA ก็พบความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่โดยเฉพาะนายสุไฮดีตาเหที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ก็พบว่า DNA ของนายสุไฮดีตรงกับ DNA ของผู้ร่วมก่อเหตุสำคัญถึง 8 ครั้งประกอบกับการตรวจพบแผนที่เตรียมถล่มค่ายทหารของนายสุไฮดีทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะมีการก่อเหตุจริงเพราะทั้งนายมารอโซจันทรวดีนายอาเซมบูราเฮงและนายสุไฮดีตาเหต่างอยู่ในกลุ่มเดียวกันและเป็นกลุ่มก่อเหตุยิงระเบิดและบุกค่ายทหารมาแล้วทั้งนั้นประกอบกับข้อมูลทางการข่าวของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 32 หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้กองทัพเรือซึ่งวิเคราะห์พื้นที่จากการที่กลุ่มคนร้ายมีการตัดต้นไม้เมื่อวันที่ 4 มกราคมและการแจ้งเตือนทางการข่าวว่าจะมีการก่อเหตุใหญ่ระหว่างวันที่ 10-11 กุมภาพันธ์ยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเตรียมพร้อมและนำมาซึ่งการตั้งรับเหตุโจมตีฐานปฏิบัติการกองร้อยปืนเล็กที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 32 ตำบลบาเระเหนืออำเภอบาเจาะเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนกลุ่มคนร้ายเสียชีวิต 16 คนซึ่งมีนายมะรอโซจันทรวดีและนายอาเซมบูราเฮงนายซาอุดีอาลีกลุ่มคนร้ายยิงครูชลธีเจริญชนรวมอยู่ด้วย
ปืนค่ะ ปรากฏว่าปืนของคุณครูเนี่ยไปโผล่ในพื้นที่บาเจาะจากการลาดตระเวน คนร้ายเนี่ยเห็นจวนตัวหนีหมด การตรวจข้าวของในจุดที่พบปืนเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยปรากฏว่าไปตรงกับบุคคลที่เราเคยเก็บ DNA เอาไว้แล้วเนี่ย5 คน เสียชีวิตในครั้งนี้1 คนคือมะรอโซจันทรวดีคนที่2ก็คือฮาเซมเบอระเฮง เราก็ต้องไปประมวลว่าฮาเซมเบอระเฮงเนี่ยเคยก่อเหตุที่ใดบ้าง ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้ก็คือฮาเซมเบอระเฮงเนี่ยเคยอยู่ร่วมกับซูไฮดีตาเห ในเหตุปะทะเมื่อปี 54 พอซูไฮดีตาเหตายเนี่ยเราก็เลยใช้กระบวนการรวบรวมเพราะซูไฮดีตาเหเป็นคนที่มี DNA ตรงกับการก่อเหตุสูงสุดคือ8 ครั้ง จากการวิเคราะห์จะทำให้รู้เลยว่านี่คือทีมถล่มค่ายทั้งนั้น
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งจัดชุดนิติวิทยาศาสตร์ลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานตั้งแต่ปี 2547 เชื่อว่าการติดตามกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีประสิทธิภาพส่วนสำคัญเจ้าหน้าที่ต้องมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะการตรวจสารพันธุกรรมหรือ DNA ซึ่งทำลายได้ยากกว่าลายนิ้วมือและการรวบรวม DNA จากที่เกิดเหตุได้กว่า 50,000 ถึง 60,000 คนในรอบ 9 ปีที่ผ่านมาทำให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มีฐานข้อมูลทาง DNA ที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้